เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระธนาตรางนเจเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นวมุ่งตรองถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะล,ลูกนะให้นางขัดสมาธิแล้วขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบยหลับตาของเราเบา,เบา ขอดลูกพอสบายสบายเด็กก็ให้เปลือกตาปิดสนิทเราเปปลือกตานิดๆให้พอสบายสบายแล้วก็พานคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะตั้งแต่ศรีรษะถึงพื้นทาวเนี้ยให้ผ่อนคลายต้องผ่อนคลายต้องส,สบายยขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลายต้องสบายสบายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งคลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานผานช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะใจต้อง ใสใสทของบริสุทธิ์ต้องเก่งเกลียงไม่ยึดมั่นถึงมันไม่ติดผูกพันอะไรเลยกับใครก็ไม่ผูกพันวัตถุสิ่งของอะไรก็ทิ้งหมดเลยเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่โูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้กันมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุมาด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ไอเนได้ทั้งสองตัดก,การเบงกากับปาจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือก็เสมอเรานิ้วชี้นิ้วกลางมาวางซ้อนกันและนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสองมาสองนิ้วมือ เรียวกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียวนนลูกนะตรงนี้นะเพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรามาเกิดก็ตรงนี้ตายก็ตรงนี้หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ เพราะฉะนั้นตั้งทำความคุ้นเคยตรงนี้ให้ดีโดยเฉพาะเป็นจุดเริ่มต้นในหนทางแห่งพระอริยเจ้าที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสวะมานบังคับบัญชาไม่ได้ถ้าใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะตรงฐานที่เจ็ดนี่ พยายามนะก,กลัวนักกลัวหนาทีเดียวกลัวมนุษย์ทุกคนใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าถ้าใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในจะหลุดพ้นจาก ความเป็นบาปเป็นทานของพยะมานครจะลดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายจะได้บรรล,ล,ลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสัมมอทุเรเจา้านับประสงค์ใครพระองค์ไม่ทุวนเช่นเดียวกับพระอาราหันต์ทั้งหลายที่พยะมานบังัาบัญชาไม่ได้ หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นธาตุของเขาที่เขาจะทำให้เวียนว่ายายเกิดอยู่ในภพทั้งสามที่เราคุ้นเคยกันว่าในวัฏสงสารแล้วการเกิดบ่อยก็เป็นทุกข์บ่อยๆแก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆพัดพลาดจากสิ่งที่รักบ่อยๆ เราสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็บ่อยๆเราตถาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นไม่ได้ดังใจก็บ่อยๆเป็นต้นวจะะน์นพยายามมาจึงกันนักกันหนาละกลัวนักกลัวหนาทีเดียวกลัวจะพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาตของเขาและที่สำคัญกลัวจะไปรู้เรื่องราวของเขาซะด้วย และกลัวจึงกันการไม่ให้ใจของเราของมนุษย์ทั้งหลายรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยไอความไม่รู้เกิดขึ้นซ้อนหลายๆชั้นคือให้ไม่รู้ว่าเราเนะ่ยยังไม่รู้อะไรเลยหรือแม่รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีจะแก้ไข หรือรูปิธีจะแก้ไขก็ให้เกียรติค้านตรึงไปติดเรื่องราวต่างๆไปทำประโยชน์ให้แด่ผู้อื่นแต่ไม่ทำประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นวนรรณยาน,นี่กลัวนักกลัวหนาแล้วก็กันนักกันหนาะจึงเอานิวรทั้งห้านะมาหุ้มเอาไว้แล้วก็ระเบิดใจหลุด ออกจากตรงนี้ไปติดเรื่องราวของโลกภายนอกไปติดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมการยืยะทางตาหูจมูกเล่นกายใจให้ไปติดตรงนั้นให้วนอยู่ตรงนั้นให้ไปเพลินอยู่ตรงนั้นเราพยายามมากระส่งเสริมสนับสนุนให้ไปติดตรงนั้น ตั้งส่งเสริมสนับสนุนทั้งบทบังมาให้รู้เรื่องเล่าความเป็นจริงใชีวิตทั้งโขกทั้งสับไปในตัวเสร็จเพระฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงน,นี้สำคัญนักที่ดีเยวีวที่โลกวกมีบุญทุกคนพึ่งต้องให้ความเอาใจใส่ระหว่างวันเวลา ที่จะอยู่ในโลกมนุษย์นีเนะมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับตัวของเราให้ได้ซึ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้นนะมันอยู่ภายในกลางกายของเรา โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละซึ่งเราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นิ่งอย่างเดียวอย่างสบายบายไม่ต้องทำอะไรที่นเหนือจากนีนะ้เพราะถูกส่วนใจก็จะหลุดพ้นเป็นชั้นๆ เราจกสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียดเราจะความทุกข์ทรมานของชีวิตไปสู่ความสุขอันไม่มีประมาลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีความทุกข์เจออือปนเลยและเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลดก็ไปเป็นชั้นๆ ถอดเป็นยันยันอันที่พระสัมมาทุวิชาติจึงคือตาตัวไว้ให้ตามเห็นกายในกายเพราะว่าในกายทั้งตัวเรานี้มีกายภายในอยู่ในกายภายนอกแล้วก็ยังมีกายภายในที่อยู่ในกลางกายภายในซ้อนๆเป็นยันยันกันไป มีกายก็มีธรรมดวงธรรมนี้ทรงรักษาสบภาพของกายเอาไว้มีความสุขเพิ่มขึ้นกายเวทนาจิตธรรมหยุดข้างในนี้เป็นยันยันข้าไปจำง่ายๆว่าใจต้องหลุดล่อนโดยเริ่มต้นหยุดนิ่งอยูอุ่ดสูย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ จนกว่าจะเข้าไปถึงสราระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราให้ได้คือพระธรรมกายนั่นเองจะเป็นกายที่จะพ้นจากสภาวะของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นกายที่มีแต่สุขลุลุ้นและสุขเป็นนิรันดรเป็นตัวของเราจริงๆนั่นแหละ น,นั่นก็เป็นตัวเลยสมมุติเอาตัวยังไม่จริงที่ว่าไม่จริงพระพยาม,มากก็ยังมาขบับบจาในแต่ละกายได้ให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้แปลพันไปได้ดังนั้นหลักวิชาคือจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ให้ได้หยุดอย่างดีไม่ต้องทำอะไรที่นอกจากนี้พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนกัาไปสู่ภายใน คือมันจะตกโูนเปลี่ยนสภาวะอยากไปสู่สภาวะละเอียดเข้าไปถึงดวงธรรมก่อนมีดวงธรรมท,ทีอยู่ภายในอลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกรมรอบทัวเหมือนดวงแก้วที่จรใน,นแล้ว ใสมบริสุทธิ์อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหรือเหมือนกระจกใสๆบ้างเหมือนเพชรใสๆบ้างในเบื้องตอน้นแต่ถ้าเต็มส่วนแล้วจะใสเกินกว่าความสาใสใดๆในโลกจะลอยปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ ท่าเรียกว่าดวงปฐมอมมักหรือดวงธรมมรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพานที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานใจต้องตกโูนแล้วก็มีดวงธรมรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสสว่างเหมือนดวงอาทิตย ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสายเย็นมันแสงจันในคืนมันเป็นหรือยิ่งกว่านี้เพราะมันเป็นเพียงแค่ข้อุปมาเท่านั้นจะใสเกินใสสุขเกินส,สุขที่เราเคยเจอในทางโลกซึ่ถ้ามาเทียบกันแล้วก็ทางโลกก็แค่ความเพลิน มีความเพลินกับความเพลียากันนั่นเองแต่ที่มีแต่ความสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาเป็นสุขที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์เพราะหยุดนิ่งอย่างแล้วก็ขนาดดวงดาวในอากาศย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจะเรียกว่าดวงปฐมมรรคตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังจากอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแต่เห็นชีวิตเป็นทุกข์ทุก,กข์เพราะเกิดจากความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาที่ไป่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตเลยจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องหยุดนิ่ง ที่เรียกว่านีโน้โรทะที่โรท้าแปลว่าหยุดก็ได้แปลว่าดับก็ได้พระหยุดมักก็เกิดคือเห็นหนทางที่จะเข้าไปสู่ภายในถึงกายตัดสรุปธรรมกายจะเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราแต่มักเบื้องต้นจะเป็นดวงใสๆจะปฏิบัติวิธีไหนก็ตามถ้าไม่ถึงปฐมถมรรคมักนี้ สถานที่เจ็ดตรงนี้ก็ไปนิพพานไม่ถูกเพราะนั้นดวงใสๆดวงนี้เนี่ยเทียบดวงปฐมมมัมกเกิดขึ้นเมื่อใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวใ่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้พอถูกศูนย์ก็ตกศูนย์ดังกลาวนั้นดวงใสก็เกิด ซึ่งเป็นเครื่อง,งยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วปฏิบัติถูกทางแล้วชีวิตที่ผ่านมาไล้ไปเจอดวงนีแ้แปลว่ายังไม่ถูกทางก็ลองไปตามทางที่พยายามมานก,กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้พอได้ประถมมักตรงนี้แล้วก็นิ่งอย่างเดียวก็ไปก็จะเห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ คือในกลางดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสิปทานนี้ก็จะมีอีกดวงหนึ่งซ้อนอยู่เรียกว่าดวงศีลในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิในกลางดวงสมาธิก็จะมีดวงปัญญาในกลางดวงปัญญาก็จะมีดวงวิมุติซ้อนอยู่ในกลางดวงวิมุติก็จะมีดวงวิมุตติญาณานัสสนะ ต้อนอยู่เป็นชั้นชั้นกไปตามความละเอียดของใจที่หยุดนิ่งเปลี่ยนสภาวะที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นยิดนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นใจก็ล่อนกระเทาะล่อนไปเรื่อยๆเป็นชั้นชั้นเรไปกลางโดวงมุติยาณทศนะก็จะเข้าถึงกายภายใน ชีวิตภายในที่ปราณีเพิ่มขึ้นบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นชีวิตที่สูงส่งเพิ่มขึ้นประเสริฐเพิ่มขึ้นมีความเป็นอิสระเพิ่มขึ้นกับเดิมเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปอย่างนี้แหละในการกายมนุษเรียกจะมีกายทิพย์กางกายทิพย์ก็มีกายพรม กลางกายผมก็มีกายรูปพมกลางกายรูปพมก็มีกายทำโคตปูซ้อนกันอยู่เป็นชั้นชั้ชชอย่างนี้อยู่ภายในตัวของเราทุกคนเกิดกมาชาติหนึ่งต้องหาที่พึ่งที่ลึกภายในให้ได้ไม่งั้นเราก็เสียการเกิดอามาอัยชาติหนึ่ง แล้วกว่าจะมาเจอหนทางอย่างนี้ก็ไม่ใหญ่ายพยายามมาก็ตรึงเอาไปติดในเรื่องาอาราวอะไรต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อีกก็ต้องมีการมันเกิดขึ้นของพระสมมมาทิฏฐิเจ้าเจ่ินสละชีวิตได้ข่าวถึงบรรลุมรรคผลนิพพานและนำมาไายทอด เพราะฉะนั้นชาตินี้เรามีบุญมีบารมีมากในเกิดอยู่ในล่มเงาของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในช่วงที่มีการบรงเกิดขึ้นของรบเดโคลงปูพระผู้ปราบมรร่านสละชีวิตจนเข้าถึงดำแล้วก็นำมาถ่ายทอด แต่นัเราเป็นลูกเป็นหลาหนของท่านเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามท่านให้ได้ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้นเมื่อเราทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้มีสุขในปัจจุบันไอรูทุกคนประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งนุ่มนุม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาเบาสบายสายโดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเท่าที่เราจะนึกได้อย่างง่ายๆและสบายสบาย ไวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่จะไม่ง่ายว่าในบริเวณกลางทะของเราให้นึกอย่างเบาเบาสบายๆนึกอย่างธรรมดาธรรมดาเหมือนเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยเพื่อให้ใจเนี่ยมีหลักยึดที่จะเกาะ ติดอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ให้นึกให้ต่อเนื่องอย่างเบาเบาสบายๆร้องกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สมมอรหังให้เสียงคำภาวนาดังออกไปจากในกลางท้องของเราในจังหวะที่สม,ม่มเสม,มอไม่เร็วไม่ช้าักและทุกครั้งที่ภาวนาสมมอรหังเราก็จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จนในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่ที่กลางองค์พระใสใส,สต้องประคองใจก,กันไปอย่างนี้นะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี้ข้าให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตาจุดนิ่งกันไปอย่างส,สบายๆนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ